นี่ครับมายืนอย่างกับขโมยหน้าบ้าน <laughs> ไม่ใช่นะครับพอดีเจ้าของบ้านเขาไปแล้วพามาดูบ้านเศรษฐสิริวัชรพลครับ ขนาดเนื้อที่ 125 ตารางวา มีทั้งหมด 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำนะครับ แล้วก็มีห้องแม่บ้านต่างหากด้วย ที่จอดรถด้านหน้า 3 คันนะครับ ยังมีส่วนต่อเติมด้วย คือมีห้องอเนกประสงค์ 1 ห้องนะครับ ตรงนี้ ข้างบนนะครับยังมีห้อง Secret Room ตรงนี้ถ้าใครอยากรู้ว่า Secret Room เป็นยังไง เดี๋ยวไปดูในคลิปถัดไปนะครับ ที่ผมจะไปรีวิวในบ้านนะครับ อันนี้จะเห็นว่ามีสวนด้านข้างอีกเนาะนี่สวนด้านข้างต้นไม้ร่มรื่นมาก หลังมุมและของในซอย ตรงนี้นะครับ หน้าซอยกว้างเลยนะครับ นี่จะเห็นว่าบ้านเนี่ยสามารถที่จะเดินออกไปยังส่วนกลางที่เป็นสวนสาธารณะได้นะครับร่มรื่นมากครับ บรรยากาศนี่คือแบบโอ้โห แล้วนี่วันฝนตกเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้พื้นเปียกมันดูบรรยากาศแบบดีมากๆเลยสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาบ้านขนาดใหญ่นะครับ ครอบครัวใหญ่ๆนะครับ ที่ต้องการที่จอดรถเยอะๆมีห้องนอนเยอะๆนะครับ ขอแนะนำเลยนะครับ เศรษฐสิริวัชรพล ภายในบ้าน built-in ประมาณ 3 ล้านกว่าบาทนะครับยังไม่นับส่วนต่อเติมนะ แต่ราคาเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่มีการบวกส่วน built-in เลยทั้งสิ้นนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะนัดดูบ้านนะครับ ติดต่อบ้านดีโดนใจได้เลย